พลังเสียงใช่ไหมคะ
คะ
คุณโชว์พลังเสียงใช่ไหมเอ้
โอ้โห
ย
สวยเลยอ่ะ
สวยเลยอ่ะ ไม่จะบอกว่าเราร้องมาก็ตั้งแบบประมาณ 2-3 เพลง
อ่ะฮะ
แล้ว
แล้วก็อยู่ดีๆก็มีชายหนุ่มประมาณ2แก๊งไหนอะ
ทำไมคะ
อยู่ฝั่งนู้นไม่สนใจเราแล้ว
ทำไมเหรอ
ชายหนุ่มแก๊งเสื้อเหลืองกับเสื้อแดงอยู่ข้างหลัง
อ๋อเฮ้ย คุณพูดงี้มันส่อนะ
สออะไร
ก็เขาใส่สีนั้นจริง
คุณเราเป็นนักร้องนะเราไม่ควรที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับการเมือง
อ้าว ไม่ใช่
ฮะ
เสื้อเหลืองมันเป็นเสื้อแบบเสื้อทีม
ๆเสื้อแดงเขาก็ใส่เสื้อแดงอยู่จริง
อ๋อ อ๋อ
เป็นเสื้อทีมเห็นไหม
ทำไมคะ
ๆแหม
หล่อหรือว่าอะไร
ทำไมอ่ะ
ก็คุณทักเขาทำไมล่ะคะ
เขาก็ดูดีอ่ะ
เขาโบกมือให้เราประเด็นอะไม่มีอะไรหรอก
คุณรู้ได้ไงว่าเขาเป็นผู้ชาย
อ้าวอีก
เขาอาจจะเป็นผู้หญิงผมสั้นก็ได้
ผู้หญิงผมสั้น
อ๋อ
เป็นอะไรไม่เป็น <laughs> กิฟซ่านี่อะไรเนี่ย
อ่ะ เราร้อง
อ้าวเป็นผู้ชายเห็นไหมเขาเอาดอกไม้มาให้
เฮ้ ยอย่ามา
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ตำแหน่งอะไรป่ะคะ
ขอบคุณคนนี้น่ารักคนนี้น่ารัก
เฮ้ย เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวคะได้ตำแหน่งอะไรไหมคะ
เนี่ย ยังไม่ได้ครับยังไม่
ยังไม่ได้ เอาตำแหน่งแฟนพี่ giftza ป่ะคะ
ได้ตำแหน่งโอ้ ขอบคุณนะคะ เฮ้ยคนนี้น่ารักจังหน่อย
คนไหนคนไหน
คนนี้คนนี้
คนไหนน่ารักเดี๋ยว
คนนี้
เห็นไหมบอกแล้วเป็นผู้ชาย
ยืนอยู่คอยนี้ก่อนเดี๋ยวให้พี่เล็กที่เป็นคนดูแลมาเอาเบอร์
ให้เชียร์ให้
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวฉันจะฟ้องผู้ชายของเธอ
ไม่เอาเบอร์ให้เพื่อนไง ขอบคุณนะคะ
เสื้อคนละตัวนะคะ
คราวหน้ามาประกวดใหม่ขอให้ได้ตำแหน่งนะ
นี่
เฮ้ยทำไมเราได้2ดอกอ๋อทุกคนได้2 ดอก
ฉันก็ได้เหรอ
เฮ้ยเราได้สามอ่ะโอ้โห
เพราะแกตัวสูงกว่าแค่นั้นแหละ
ไม่เกี่ยว
อ่ะ โอเค เราร้องเพลงตัวเองอุ้ย เราร้องเพลงตัวเองมาหลายเพลงแล้วนะคะตอนนี้ไปฟังเพลงของแบบ เพื่อนร่วมค่ายของเราดีกว่า
เอ้ยจริงๆถ้าสมมติว่าวันนี้ตัดออกไป1คนก็เป็นได้เลยนะ
แบบดูโอเลย
เป็นดูโอที่เพลงนี้กำลังดังด้วย
อ่ะโอเคไปฟังเลยค่ะ
ใช่
ค่ะ